รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ แนะนำรถเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นรถของในทีมงานต่ายรถบ้านระยองนะคะ รถอยู่บ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะทุกท่าน สนใจก็ติดต่อทีมงานนายหน้าเขาได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรใส่ให้ใต้คลิปนะคะ รถ Toyota Corolla Altis ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันสิบ นะคะ เครื่องยนต์ดีขับขี่ได้สบายทนทาน กุญแจรีโมท กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เบาะหนัง เครื่องเล่น FM AM CD ใช้งานได้ มีจอทัชสกรีนด้วยนะคะ ล้อแม็กค่ะ รถเก๋งมือสอง เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ ระบบแอร์เย็น เอกสารมีครบนะคะ เลขไมล์ประมาณ สองแสน โล เชื้อเพลิงเบนซิน ซี เอ็น จี เกียร์ออโต้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจต่อรองราคาหน้ารถได้ค่ะ นัดดูรถและทดลองขับด้วยตนเองนะคะ โทรอัปเดตสถานะและนัดหมายล่วงหน้า ติดต่อในหน้าของทีมงานตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ jk เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ